ประเพณีสงกรานต์อำเภอปากพลีปีนี้จัดยิ่งใหญ่ ภาครัฐเอกชนและหลายหน่วยงานในพื้นที่ร่วมร้อยใจจัดขึ้นในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษารัชกาลที่ 4 ภายใต้ชื่องาน สงกรานต์สืบสานตำนานไทยลาวพวน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งอำเภอปากพลีเป็นพื้นที่ที่รวมหลากหลายชาติพันธุ์ได้พร้อมใจกันนำการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอันโดดเด่นมาจัดขบวนแห่สงกรานต์ของ 7 ตำบลอย่างงดงาม
วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เป็นงานใหญ่ของอำเภอปากพลีของเราการสืบสานของประเพณี 5 กลุ่มชาติพันธุ์นะครับเมืองนครนายกของเรานะครับมีการท่องเที่ยวที่หลากหลายการล่องแก่ง adventure ต่างๆรวมทั้งธรรมชาตินะครับที่พวกเราได้เตรียมการต้อนรับขอเชิญชวนทุกท่านครับ
สำหรับปีนี้เป็นปีแรกของการรวบรวมหลากหลายชาติพันธุ์ในพื้นที่ พร้อมนำเสนอนิทรรศการผลิตภัณฑ์ของดีแต่ละชุมชน มาเผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานได้ชม ซึ่งจะช่วยส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยว และต่อยอดสู่งานอาชีพ สร้างรายได้ให้ชุมชนอีกด้วย
ปีนี้นะคะประเทศไทยเนี่ยเราได้รับยูเนสโกในเรื่องของการยกระดับสงกรานต์ด้วยสงกรานต์อำเภอปากพลีนะคะเอกลักษณ์ของชุมชนที่อยู่ร่วมกันสร้างสรรค์นะคะในเรื่องของสงกรานต์ที่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของนครนายกนักเที่ยวมีความสุขนะคะแล้วก็เล่นกันอย่างปลอดภัยเป็นความสวยงามนะคะที่จะรองรับทั้งเที่ยวชาวไทยและก็ต่างประเทศค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้มีกระแสตอบรับพร้อมคำชื่นชมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่นที่ดีงาม ซึ่งจะเป็นต้นแบบของการจัดงานวันสงกรานต์ของอำเภอปากพลีในปีต่อไป
เราได้จัดงานสงกรานต์ปีนี้เป็นครั้งแรก โดยได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนราชการพี่น้องนะภาคเอกชนนะพี่น้องชุมชนทำมหกรรมสืบสานตำนานสงกรานต์ของเราโดยเฉพาะนะครับเรามีทั้งหมด 5 ชาติพันธุ์ที่เอาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวเองนะครับออกมานำเสนอปีต่อไปในโอกาสหน้านะครับเราก็จะจัดงานให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปกันเลยดีเที่ยวสงกรานต์ปากพีดีเด้อ